ว่ากันว่า ชีวิต คือการได้พบประกัน และทุกการพบประกัน มันจะมีประกันชั้นหนึ่ง มีสอง plus มีสามบวก มีระบุคนขับ
พี่เขาพูดปรัชญาอะไรครับ ผมไม่เข้าใจเลย
ประกันรถครับเพื่อน
มีซ่อมห้าง
เวลาคนเราคิดไม่ตก
มีซ่อมอู่
ว่าจะต่อประกันที่ไหนคุ้มสุด
มีซ่อมเอง
ความคิดมันก็จะวนๆอยู่แบบเนี้ยแหละ
ซ่อมห้างเก้าพัน ซ่อมอู่แปดพันซ่อมเองแปดพันสองทำไมมันแพงกว่า ทำไมอ่ะ เจ้านั้นเบี้ยห้าพันทุนสี่แสน เจ้านี้ทุนสี่แสนเบี้ยห้าพันมันก็เท่ากันนี่
ชั้นไหนครับ
ชั้นสอง บวก หรือสามพันดีอ่ะ หรือชั้นหนึ่ง แปดพันเลย แต่มีค่าเซ็ต มันคือค่าอะไร ค่าอะไร ชั้นหนึ่งหรือชั้นสองชั้นสาม ชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งโอ้ย
แม้ว่าสิ่งที่คิดมันน่าจะคุ้มจริงแต่ว่าสิ่งสำคัญคือได้ปวดหัว คุ้มครองเราแต่ไม่คุ้มครองรถคุ้มครองรถแต่ไม่คุ้มครองเราคุ้มครองเราแต่ไม่คุ้มครองรถคุ้มครองรถแต่ไม่คุ้มครองเรา
โอ้ยงง
มันจะเสียมารยาทไหมครับ
โอ้ย
ถ้าจะขึ้นไปแนะนำร็อกสตาร์แบบพี่เขาอะ
ว่าแค่เข้า KrungsriAutoTV โบรกเกอร์เว็บเขาเปรียบเทียบประกันจริงจังได้ดีลปังแบบออโต้
กรุงศรีอะไรนะ
KrungsriAutoTV โบรกเกอร์เปรียบเทียบประกันจริงจังได้ดีลปังแบบออโต้